คลิปนี้ผมอยู่ที่ตลาดน้ำคลองสวนนะครับ ปากทางเขาจะขาย อันนี้ คงจะเรียกเป็นข้าวหลามเนาะ มะพร้าวเผา ถั่ว มิวมิวบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน ภายในตลาดคลองสวน100 ปีเนี่ยก็จะเป็นสภาพ ร้านของชำบ้านเรือนเก่าๆนะครับ น้ำโบราณนะครับ นี่เป็นหมี่กรอบนะครับ กะละมังเบลเลอร์เลย โอ้โหวิทยุธานินยังมีอยู่นะครับนี่ เป็นวิทยุในตำนานเลย นี่คือร้านของชำที่ คงความดั้งเดิมไว้อยู่นะครับ เชโป๊แบบนี้เด็กบ้านนอกคงรู้จักกันดีนะครับ ร้านนี้เขาจะทำกุยช่ายแบบสดๆเลยนะครับนี่
ใหญ่เนี่ยน้องเนี่ย
ปลาต้มเค็มหวานนะครับ
อย่างเงี้ย100
อันนี้คือทอดมันจากหน่อกะลานะครับ กำลังทอดกันเลยนี่เป็นผลิตภัณฑ์จากกะลานะครับเนี่ยทำได้น่ารักมากเลยนะครับ อันนี้เป็นไข่เค็มพอกดินเขาบอกสูตรโบราณเลยเนาะ
ออกดินที่ข้าวแถบดำๆจ้ะ
ครับ โอ้นี่กำลังต้มอยู่ อันนี้คือภายในบ้านนะเหล่ากงเหล่ามานี่ก็จะเป็นบ้านเรือนที่ เป็นสมัยโบราณเนาะเขาจะเก็บ ของเก่า พวกตะเกียงพวกนาฬิกาเก่าๆไว้เยอะมากเลยนะครับที่นี่ ของดีของที่นี่ก็คือเป็ดนะครับที่นี่จะขายหลายเจ้าเลย นี่เขาเป็ดอะไร25 บาทอันเบลเลอร์เลย นี่ก็จะเป็นกุ้งแม่น้ำนะครับ โอ้ร้านนี้ขายเมี่ยงคำครับ สีสันสวยงามน่าทานมาก ร้านนี้ก็จะเป็นร้านโบราณเก่าแก่นะครับร้านแปะหลีกาแฟเจ้าเก่า โอ้โหหมูกรอบนะครับนี่ขีดละ75ดูนะฮะ นี่นะครับที่นี่จะมีร้านเป็ดพะโล้เยอะมากนะครับนี่ก็จะเป็นพวกไส้ต่างๆเนาะ ก็จะเป็นเป็ดอย่างเงี้ยครับ ไส้เริ่มเทิมกลิ่นนี่หอมมากเลยนะครับที่นี่จะเป็น ที่รวบรวมของเก่าๆ เก็บไว้นะครับนี่ คือ บ้านสมัยโบราณนี้นะครับใครอยากเห็น ทรงแบบนี้เลย นี่นะครับ เป็นตู้กระจกสมัยก่อนตู้โชว์เนี่ยก็จะทำให้แบบนี้เนาะ อันนี้เขาเรียกว่าที่อัดกีบผ้านะครับผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับเนี่ย น่าจะโบราณนานมาแล้วเนาะ ร้านนี้ก็ทำขนมต้มนะครับเป็นขนมต้มสูตรคุณยายโอ้โหเยอะมากเลย โอ้โหนี่นะครับทำกันสดๆ เห็นกันจะๆ นี่นะครับที่ เป็นอีกหนึ่งขนมที่ เป็นขนมโบราณเนาะ เด็กสมัยใหม่อาจจะไม่รู้จักนะครับ นี่ก็เป็นขนมโบราณนะครับ
โบราณค่ะ
ใช้เท้ากล้วย
ใช้เฉาก๊วยแล้วก็เป็นเกลือ
นี่ก็เป็นขนมโบราณอีกอย่างหนึ่งที่หาทานยากส่วนมากจะได้ทานกันเฉพาะช่วงหน้าเทศกาลนะครับแต่ที่นี่มีให้เขาเรียกว่าอะไรนะอั้งท้อกล้วยเหรอ นี่นะครับ เจนุชปากแดง นี่ก็คือปูนแดงนะครับ ปูนกินหมากสมัยโบราณ นี่เป็นข้าวเม่า โอ้โหวันนี้ของโบราณเยอะแยะเลยครับ นี่ก็เป็นขนมโบราณอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่ อันนี้กะปิกุ้งเคยแท้นะครับนี่คือใต้นะครับสมัยโบราณก็จะใช้แบบนี้กันเนาะนี่นะครับ เป็ดย่างเกลือนะครับแบบนี้เลย แน่นๆตู้นี่ก็เป็นสภากาแฟสมัยโบราณนะครับ นี่คือปลาสลิดบางบ่อนะครับบางบ่อเนี่ยก็เป็นปลาช่อนนะ นี่นะครับสุดยอดความสร้างสรรค์ โหทำกันแบบสดๆเลยครับ ขนมกล่องไม่ขีดโอ้โหเพิ่งเคยเห็นนะครับเนี่ยครั้งแรกเลยนะเนี่ย ร้านนี้จะขายภาชนะ หลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปิ่นโต ไม่ว่าจะเป็นเครื่องทองเหลือง นี่กระต่ายแบบโบราณนะครับ นี่ก็คือ เขาจะเอาไว้ ขูดมะพร้าวกันเนาะ นี่นะครับซุปเปอร์ยาดมหลอดหนึ่งแก้วิงเวียนศีรษะได้ดีมากเลย ร้านนี้ก็จะขายเป็นพวก จำลอง ผลิตภัณฑ์สมัยโบราณนะครับ กลับมาแล้วครับ ร้านนี้ มาที่อะไรต้องแวะมาโดนให้ได้นะครับ ขายดิบขายดีแล้วก็ แอดว่าอร่อยที่สุดแล้วนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับตลาดน้ำคลองสวนมาที่เดียวเหมือนได้เที่ยว2จังหวัดเลยนะครับกับTeawtamjaiDotcom คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ